เราไปดูที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างดีกว่าค่ะทางด้านของเป๊ป
ครับ
กวาร์ดิโอล่าก็บอกเลยนะว่าตัวเขาเองเนี่ย คือนักข่าวอย่าเพิ่งไปถามเกมใหญ่ คือแถลงข่าวก่อนเกมแชมเปี้ยนลีกนักข่าวถามถึงเกมเจอลิเวอร์พูล
อ๋อ
เป๊ปบอกว่ายังไม่ได้มองถึงเกมนั้น
มั่นใจไง อ่า
ไอ้เกมที่ใหญ่รออยู่ก็รู้ แต่ตอนนี้โคเปนเฮเกนก็ใหญ่
อืม
คือเขาให้เกียรติคู่แข่งด้วยแล้วก็แน่นอนนะคะ เกมนี้เนี่ยคือ ถึงแม้ว่าคนจะมองว่าซิตี้เจองานเบาเจอโคเปนเฮเกน
อืมปราบ สามหนึ่งไปแล้ว
โอกาสผ่านเข้ารอบแปดทีมสูงมากแล้วก็เออมีสกอร์ตุนเอาไว้อีกนะคะแต่คือพอเป๊ปเนี่ยโดนถาม
ใช่
คือเขาไม่ได้ถามถึงเกมนั้นหรอก ไม่ได้ถามถึงเกมเจอลิเวอร์พูลตรงๆหรอกเขาก็ถามว่าเรื่องของความเป็นไปได้ในการคว้าสามแชมป์อีกครั้ง
ครับ
นี่เป๊ป เป๊ปก็เลยบอกว่าเป้าหมายเดียวของเราคือการพยายามผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศให้ก่อน
อืม
และตัวเขาเองและลูกทีมทุกคนให้ความเคารพโคเปนเฮเกนมากๆนะมีเกมรับที่ดี
อืม
มีระบบการเล่นที่ดีแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือแชมเปี้ยนส์ลีกและเป้าหมายของเราตอนนี้คือเป็น แปด ทีมที่ดีที่สุดก็คือผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศให้ได้นะคะ
ใช่ฮะ
แล้วก็เนี่ยไม่ไหววกไปถูกถูกถามถึงเกมเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยวันอาทิตย์นี้เป๊ปก็บอกว่า
อ่าเพราะว่าเล่นอังกฤษไงก็ต้องถาม
ใช่ก็บอกแบบเดิมว่าผมยังคิดถึงเกมกับโคเปนเฮเกนตอนนี้การแข่งขันมีความสำคัญมาก
อืมไม่ตอบหรอก
และฟุตบอลเนี่ยทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดคุณต้องระวังในเรื่องนั้น เราต้องการผ่านเข้ารอบนั่นคือเป้าหมายสรุปคือไม่ตอบนะคะ
อืม ครับ
ไม่ตอบ แล้วก็ความพร้อมเกมนี้ค่ะเป๊ปบอกเลยว่าแจ็คกิลิชก็ยังไม่ได้เล่นนะคะ ยังคงเจ็บอยู่บริเวณโคนขาหนีบและโดกูเนี่ยสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์โอ้โดกูไม่น่าเกมหลังๆเขาดู
อืม
drop ๆไปเนาะ
ผมว่าไม่ได้ drop ที่ความฟิตหรอก
drop ที่
เขาทัศนคติเขาไม่ค่อยดีนะ
อ๋อเหรอ
ในในมุมมองของพวกนักวิจารณ์ทั่วไปเขามองว่า
อืม
ก็คือจุดนี้จริงๆโค้ชสะสมอะมองเก่งมากนะ ผมยอมรับชมพี่เตี้ยเลยนะ
อืม
พี่เตี้ยแกเป็นคนดูบอลเรื่อยๆแกดูเก่งนะครับ แกก็
อ่ะ
ผมมาชมโดกูนัดเทอร์อาร์เซนอลมั้ง
อืม
พี่เตี้ยบอกดูลึกๆ ดูลึกๆเขาเป๊ปเนี่ยปล่อยให้โดกูเล่นแบบไร้วินัยมาก ซึ่งแรกๆก็ ไม่ใครมีใครเชื่อแต่หลังๆเนี่ยมันเห็นเลย
อืมเพราะเขาดีไงแต่หลังๆเขาดู drop ลงไป
ก็ปล่อยเหมือนปล่อยอ่ะอิสระให้ให้ให้ลองทำดูอะ
อืม อืม
แล้วโอ้โหหลังๆมันออกทะเลมากเลยนะ
อืมนะคะอ่ะก็เนี่ยคือแล้วก็โดกูสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แต่กวาร์ดิโอเนี่ยกลับมาเป็นตัวเลือกได้นะคะก็ที่เหลือก็น่าจะปรับทีมไม่มากค่ะแต่อย่างเป๊ปอะเขายังมีนักเตะให้
ครับ อ่า
rotation ได้เยอะไงแล้วคุณภาพถามว่า ก็ก็อาจจะต่างแต่ก็ยังมาถืออยู่อยู่ในเลเวลที่แบบได้อะนึกออกใช่ไหม
แต่ก็ห้ามเจ็บเพิ่มอีกนะ
ใช่แต่ว่าห้ามเจ็บเพิ่มนะ
เพราะนับไปนับมาเนี่ยเขามีประมาณ สิบสี่ คนไม่เกินนี้เหมือนกันนะ
นี่เราว่านะคนจัดการแข่งขันอะไรต่างๆนี่ก็พูดกันมาหลายปีแล้วเนาะมันต้องลงมามองนะเพราะว่านักเตะมันไม่ใช่เจ็บแค่ทีมเดียวแล้วตอนนี้มันเจ็บกันไปแบบ
จากสำรอง เออมันเจ็บเยอะมาก
แมนยูเจ็บซิตี้เจ็บอาร์เซนอลก็มีนักเตะเจ็บคือมีเจ็บกันทุกทีม
ใช่
ที่เป็นทีมใหญ่ๆที่ต้องแบบเล่นเยอะๆอ่ะ
อืม
ใช่ไหมมันมันต้องมาดูแล้วนะว่าจริงๆโอ้โหคุณ
<laughs>
ทารุณกับนักเตะเกินไปหรือเปล่า
ใช่คุณลูกวิทย์บอกโดกูไม่ได้ drop ครับ แค่ไม่เก่ง แหม
โอ้โห
ตอนต้นซีซั่นชมเขากันใหญ่ฮะ
เออนะอ่ะส่วนทางด้านทางด้านของฮาแลนด์ค่ะ
ครับ
นักข่าวไปถามเรื่องต่อสัญญา
อ่า
เออนะว่าแบบมีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็
อืม
มันก็มีรายงานว่ามันมีเงื่อนไขฉีกสัญญาสำหรับสโมสรนอกพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป ฮาแลนด์เองก็โดนถามเรื่องสัญญาใหม่กับแมนซิตี้นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่ารู้สึกมีความสุขมากโดยเฉพาะการที่อยู่ที่นี่นะ โดยมีคนรอบๆตัวอย่างแบบผู้อำนวยการบอร์ดบริหารนี่คนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่น่าทึ่งนี่
อืม
แต่สิ่งที่กำลังพูดตอนนี้จะเป็นพาดหัวข่าวใหญ่และคุณสามารถเขียนถึงเรื่องนี้ได้เห็นว่าดักเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คล่องดักไว้ก่อนนะคุณควรเขียนสิ่งที่พูดก่อนหน้านี้ด้วย
อืม
คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ขอยืนยันว่าผมเนี่ยมีความสุขดีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม ครับ
แล้วก็ตอนนี้โฟกัสในอยู่ในสนามเป็นหลักนะคะ เพราะเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรพวกนั้นเนี่ยมันก็อ๋อไม่ไม่สำคัญสำหรับเขา เขาขอดูอยากแบบมุ่งมั่นทำผลงานในสนามเป็นหลักนะคะคุณสามารถคิดถึงปีที่แล้วที่แล้วได้สองแบบเขาบอกงี้นะ
อืม
คือผมมาที่นี่และชนะทุกอย่าง แล้วก็ในอายุเท่านี้ ยี่สิบสาม ปี และการรู้ว่าชนะทุกอย่างมันเป็นอย่างไรเนี่ย ผมก็อยากจะทำมันอีกครั้งง่ายๆแค่นี้เองอ๋อ
อืม คว้าสาม trophy
เป็นไงล่ะ
เป็นคนกระหายบอกเลย passion นี่นะตัวนี้ไม่ได้ต่างจากโดไม่ได้ต่างจากเอ็มบัปเป้เลยนะครับเป็นคนที่บ้าชัยชนะมาก
อืม อืม ใช่
ก็ถึงขนาด นอนกลางวันต้องไปหาแว่นมาใส่เพื่อลดแสงให้นอนลึกขึ้นน่ะ
อืม ให้นอนหลับลึกๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือโหดูแลร่างกายตัวเองโหดมากครับเออร์ลิงฮาแลนด์
แต่เขาแต่เขาก็เป็น
เป็นอีกหนึ่งยอดมนุษย์
character ของคนรุ่นใหม่เลยนะ คือไม่ได้มีความรู้สึกว่าโหยผมผูกอ่าผูกพัน
ใช่ ต้องอยู่นานๆอ่า
แบบอยากอยู่ที่นี่ไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยก็
นี่จริงๆถือว่าซิตี้เนี่ยมีความผูกพันกับพ่อเขาสุดแล้วนะ
อืม
คือพ่อก็ยืนอยู่บนสแตนอ่ะใช่ไหม
อ่าอ่าใช่
ถ้าจะย้ายก็อาจจะต้อง
อืม
รอนิดนึงรอพ่อให้พ่อไฟเขียวก่อนแต่ย้ายแน่รับรอง
ค่ะ อืม ไปเนาะเราก็ว่าไป
<laughs> โอ้ไปชัวร์ครับ
แล้วว่าสถานีต่อไปเรอัลมาดริดเดี๋ยวปักธงไว้แล้วอะในความรู้สึกเรานะ
ใช่เขา เขาจะประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆเหมือนคริสเตียโนโรนัลโดครับ
อืม แล้วก็ไปแบบไปแต่ละทีมที่มันแบบโอ้โหพาเขาไปสู่ในระดับที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วอายุยังน้อยมากอะฮาแลนด์เนี่ยยี่สิบสามแค่นั้นเอง
ไปมาดริดไปยูเว่อะไรเงี้ย ใช่ ใช่ แล้วประเด็นคือปีนี้ก็ลดอย่างปีที่แล้วดีกว่าปีปีนี้ยังเจ็บนานปีที่แล้วลดอาการบาดเจ็บไปเยอะเพราะว่าก็ไม่ต้องไปแบกเหมือนตอนดอร์ทมุนด์เลี้ยงครึ่งสนามอะไรแบบนี้
อืม อืม
ก็ประสบความสำเร็จกับบุนเดสลีกาแล้วพรีเมียร์ลีกนี่ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่
สมมติอีกสองปีจะไปลาลิก้าหรือจะไปเกาโชก็ไม่น่าติดอะไร
อืม จริง
ครับ
เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันนะคะ
อืม